คุณกำลังเล่นเกมหาเงินหรือสร้างฐานะคะ คนจำนวนมากใช้ชีวิตเหมือนกำลังตีปิงปอง หารายได้เข้ามากลับต้องตีตอบโต้ทุกค่าใช้จ่าย ตื่นเช้ามาก็รีบร้อน ตกเย็นมาก็เหนื่อยล้า แล้วทุกอย่างก็วนอยู่แบบนี้ซ้ำๆเป็นปี แต่คนที่สร้างฐานะเขาเปลี่ยนเกมชีวิตของตัวเองค่ะ เปลี่ยนจากปิงปองมาเป็นวอลเลย์บอลหรือฟุตบอล เกมที่วางแผนล่วงหน้าได้ เกมที่เตรียมตัวก่อนเล่นจริง เกมที่ทุกการฝึกซ้อมสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้อนาคตการเงินของเขา เพราะชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องการตอบโต้สิ่งต่างๆที่เข้ามา แต่คือการออกแบบสนามของตัวเองให้เล่นแล้วสามารถชนะได้จริงๆ ลองกลับมาถามตัวเองดูค่ะว่าวันนี้เราเล่นเกมแบบไหนอยู่กันแน่ แท้จริงแล้วคุณไม่ได้แพ้เพราะว่าคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณเล่นเกมผิดมาตลอด ถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนเกมชีวิต จากเกมแค่เอาตัวรอดมาสู่เกมเพื่อสร้างฐานะค่ะ